กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ช่วงสุดท้ายนะอยู่กับยาสีฟัน G Herb
ครับ
G Herb ของเรานะคุณผู้ชมนะเป็นยาสีฟันที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยใครที่มีปัญหากลิ่นปากอันนี้ช่วยได้แน่นอน
ชัวร์
หินปูนนะฮะช่วยได้แน่นอนฟันผุบรรเทานะฮะและที่สำคัญนะที่เขาดูแลเป็นพิเศษนั่นก็คือคนที่ดื่มชากาแฟสูบบุหรี่คราบพลักต่างๆที่มันติดอยู่ตามเป็นตามซอกฟันตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ ครับ
G Herb ของเราใช้แค่นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะคุณผู้ชมนะฮะแปรงแค่วันละครั้งสองครั้งก็พอแล้วก็กลิ่นปากของคุณจะหอมสดชื่นหอมไปถึงเที่ยงคืนเลยนะแปรง8
อืม
โมงเช้าหอมถึงเที่ยงคืนนะมีที่ไหนละแกนะมียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
อืม นี่ไง หนึ่งนะฮะหนึ่งหลอดเนี่ย120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนนะครับหลอดละ 230 บาทครับแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อ 5 หลอดในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจนะครับนี่ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยลืมบอกไปนะแต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางครับเก็บค่าขนส่งเพิ่ม
ถูกต้องค่ะ
30 บาทนะจ๊ะโทรเลยครับเบอร์นี้ครับ 0957184624 นะครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะฮะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจติดต่อลงโฆษณากับรายการเราเมาส์มันคันปากโทรได้ที่เบอร์นี้ครับ 0900899995 นะจ๊ะ
อ่ะนะคะมากันที่ข่าวต่อเลยค่ะ
หลังจากที่มีประเด็นนะฮะกรณีที่ มีวงดนตรีวงหนึ่งเนี่ยนะครับสายอินดี้ไปโพสต์คอมเมนต์และมีการแชร์ทำนองเหยียดเพศกรณีคุณพีพีบิวกิ้น
อืม เออ ค่ะ
เรานำเสนอ Gym and Swim นะฮะที่เรานำเสนอกันไปล่าสุดพีพีเองเนี่ยก็ได้มาเจอกับพี่ๆนักข่าวและหลั่งน้ำตาเลยครับประเด็นดราม่าโดนเหยียดเพศสภาพนั่นเองนะครับ
และ อย่างน้องพีพีอย่างน้ำตาและอีพวกนั้นที่เหลือจะเหลืออะไรนะ
นะฮะออกมาเปิดใจครั้งแรกสำหรับพีพีนะฮะพูดถึงกรณีดราม่าแฮชแท็กร้อนในโลกโซเชียลหลังมีนะครับหนึ่งในสมาชิกวง Gym and Swim เองนะครับได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการที่บิวกิ้นพีพีแล้วก็ใช้คำรุนแรงรวมถึงเหยียดเพศสภาพครับจนทำให้แฟนคลับโอ้โหฮือฮาออกมาปกป้องพีพีบิวกิ้นอย่างเต็มที่ล่าสุดเองครับพีพีเองเปิดใจเรื่องราวดังกล่าวครับบนเวทีซึ่งเจ้าตัวก็ซับน้ำตาแล้วก็เผยว่าได้เห็นดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วยอมรับว่าเสียใจกับดราม่าที่เกิดขึ้นถ้าเราคนเดียวคงไม่เสียใจเท่านี้นะฮะแต่ว่าที่เราเสียใจมากกว่านั้นน่าจะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันนิดหนึ่งครับมีคลิปที่พีพีให้สัมภาษณ์ด้วยครับ
ใช่เลย
ถ้าถามพี่รู้สึกว่า พี่ก็เสียใจนะครับพี่ก็เสียใจกับดราม่าที่เกิดขึ้น แต่ว่าพี่รู้สึกว่าถ้าเขาจะว่าพี่อ่ะคนเดียวพี่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่าที่เขาว่าบิวกิ้นด้วยที่เขาว่าทีมของพี่ด้วยเพราะพี่รู้สึกว่า คนเบื้องหลังจริงๆที่เขาทำงานกับพี่มา คือคนเบื้องหลังจริงๆที่เขาทำงานกับพี่มาพี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากให้เขาเสียกำลังใจเลยที่ได้มาทำงานกับพี่แล้วก็พี่รู้สึกว่าทุกๆคนตั้งใจทุกคน ทำทุกๆอย่างแบบด้วยความคิดที่ว่าเราอยากจะทำมันให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าอยากให้แบบ คือเห็นใจทีมมากกว่าครับ พี่ว่ามันแรง
ถ้าว่าพีพีคนเดียวเนี่ยก็ยังแบบก็เสียใจแล้วแต่ก็เสียใจไม่มากเท่ากับการแบบไปว่าบิวกิ้นแล้วก็ทีมงานนู่นนี่นั่นต่างๆด้วย
เออ อย่าไปว่าน้องเขาค่ะถ้าอยากจะด่า LGBTQ ให้หันมาด่าอีโอมแทนนะคะ
โอ้ยไม่ได้มาด่าทำไมอ่ะ
เพราะโอมเขาเป็นตัวแม่
ไม่ได้
เป็นแม่ของ
เราไม่
LGBTQ ทุกนาง
ควรที่จะว่าใครทั้งนั้นนะครับถามว่าแรงไปไหมเนี่ยคุณพีบอกมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ละคนมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันมันเป็นพื้นที่สาธารณะก็อยากจะให้ระวังเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรานะคนเดียว
นะคะ อืม
ดีใจที่เป็นแฟนพี่ๆศิลปินที่ support กันขนาดนี้ตัวพีเองเนี่ยให้เกียรติทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนให้เกียรติแล้วก็เคารพเหมือนกันด้วยนะฮะเหมือนกันกับบิวกิ้นก็ได้คุยกับเขาบ้างแล้วนะฮะก็รู้สึกก็คล้ายๆกันแต่ตอนนี้เขาไปเที่ยวอยู่ก็เลยปล่อยให้เขาได้เที่ยวตามสบายใจของเขาไปก่อนนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะนะคะ
ขอบคุณที่ค่ายออกมาค่ายนั้นน่ะออกมาขอโทษก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้กับเขาแล้วกันเพราะว่าเราเองก็
อืม
ไม่ได้โพสอะไรในโซเชียลอะไรแบบไม่ได้ไปว่าไม่ได้ตอบโต้กลับอะแต่คนที่ตอบโต้ส่วนใหญ่มันจะเป็นกระแสแบบแฟนคลับโซเชียลคนที่ไม่เห็นด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
ที่ไปว่าแบบนั้นนั่นเองกับจิมแอนด์สวิม
ในฐานะที่โอมเป็นเก้งเนี่ยแล้วมีคนมาด่าโอมบ่อยๆ
พั กเลยพักเก้งพักเก้งพักเก้ง
โอม โอม โอมจะ โอมจะมีความโอมจะตอบโต้
ไม่ตอบโต้
กลุ่มพวกนี้ยังไงบ้าง
ไม่ตอบโต้โอไม่เอา
โอมไม่ตอบโต้โอมจะไปที่บ้าน
แล้วก็ไปด่ามัน
แล้วก็ไปเคาะประตูบ้านมันขอขึ้นไปที่ห้องนอนมัน
เคาะ แล้วไปรื้อห้อง
ไปโมกมัน
<laughs> อุ้ย ขยันสร้างเรื่องจริง
เออนะ
เห็นไหม
เวลา
อะไร
อีเนี่ยอีเนี่ยมันแผนสูง
อะไร ทำไมอ่ะ
ก็มันทะเลาะกับ อีแม่ผู้ชายแถวบ้านมันไง
เฮ้ย
มึงจะมาแวะทำไมถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง
มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะแค่เล่าเล่นๆแต่มันจะมาเล่าทำไมอ่ะ
อีโอมมึง ไม่แล้วเล่นเล่นเรื่องเล่นมันไม่มีคำว่าเล่นหรอกอีโอมมึงบอกมึงแค้นอีแม่มันมากเพราะกีดกันมึง
กีดกันเรื่อง
กีดกันมึงไม่ให้คุยกับลูกชายเขา มึงก็เลยใช้เสน่ห์มารยาหญิง108เล่มเกวียน
มัวมา
แล้วก็ไปล่อลวงเด็กมากิน แล้วเจอหน้าแม่มึงก็สะแยะปากใส่ กูแดกลูกมึงแล้ว
แต่งเรื่องอันเนี้ย
สาบานไหม
สาบานเลยแต่งเรื่องไม่ไหว
ขอให้มึงตาย
อะไรเพิ่ง 25 26
เห็นไหมเห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เราจะมา เอาความเป็นความตายมาเล่นกันไม่ดี
เออไม่ดีเห็นไหมล่ะขอให้มึงตายไม่กล้าเลยเห็นไหมล่ะเออ
เอาความเป็นความตายมาเล่นไม่ดีนะฮะ
ร้ายอีเนี่ยมันร้าย มันมีพิรุธอีเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์
บริสุทธิ์ไง
บริสุทธิ์คือบริสุทธิ์ที่บริษัทเนี้ยค่ะแต่เน่าหนอนที่สุพรรณค่ะ
อย่าไปว่างั้นดิ
เนี่ยหนอนขึ้นหมดแล้วเนี่ยหนอนขึ้นตามตัวหมดแล้ว
เมื่อวานละคนตามมาในเฟซเยอะเลย
ตามมาทำไมอ่ะมัน
ก็ที่แม่พูดเฟซนั่นแหละ
เออเขามาตามดูมึงแก้ผ้าไงแล้วมึงก็แก้อีกรอบนึงกูเห็นน่ะ
ไม่ได้แก้
มึงก็ชอบแก้ผ้ายั่วคน
เมื่อวานลงรูป
เดี๋ยวกูจะบอก FC กูบอกให้ไปทำการในนี้มึงเล่นไม่ได้
นั่นทำไมเป็นคนอย่างนั้นล่ะทำไมเป็นคนอย่างนั้นล่ะ
เออ
ไม่ได้นะฮะเอานี่ดีกว่าครับปังไม่พักเลยน้องยูจินดีกว่าได้รถป้ายแดงมารับขวัญถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องยูจินครับก็เป็นแก้วตาดวงใจของคุณแม่นะครับป้ายแดงเหมือนกันกับคุณเจนนี่ได้บุตรและสดชื่นนะครับแล้วคุณ
โอ้ตกใจฉันเห็นเปียแล้วฉันตกใจฉันนึกว่าคนนี้ชื่อยูจินอ๋อ
อะไร ไม่ใช่ ยูจินคือตัวเล็กสิน่ารักน่าชาใช่มัดเปียนะก็คือคุณแม่ไงสุดสวยคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็คุณพ่อยิวฉัตรมงคลครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นที่รักของคนในครอบครัวนะฮะล่าสุดเองพระดาแห่งความน่าเอ็นดูของน้องยูจินยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าคุณป้าครับมีการซื้อรถยนต์รับขวัญหลานถึงบ้านเลยอลังการงานสร้างจนแม่เจนนี่ยังเอ่ยบอกว่าช็อกไม่ทันแล้วแถมที่เจ้าตัวก็ยังมีการติดสติ๊กเกอร์เป็นชื่อน้องยูจินด้วยนะครับรถไป
อ๋อ อันนั้นคือ ชุดขาวห่มขาวคือใคร
คุณป้านะครับ
อ๋อตกใจนึกว่าไอ้นี่ไอ้กวนอิมที่มางานบ่อยๆ
ไม่ใช่อันนี้คุณป้าที่เขาแต่งชุดแบบอิสลามไง
ไม่ใช่นะ อ๋อคุณว่าอ๋อ อ้าวเหรอ อ๋อ
คุณป้านี่ก็ต้องเป็นฝั่งนะฝั่งใคร
ไม่แน่ใจอ่ะ
ป้าก็เป็นได้ทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่นะอันนี้น่าจะเป็นฝั่งคุณเจนนี่มากกว่าเพราะคุณเจนนี่เป็นคนใต้เหมือนกันก็น่าจะมีแบบ
เออ ไม่เมื่อกี้พี่เต๋อต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้พี่เต๋อนึกว่าแต่งเป็นเจ้าแม่กวนอิม
อิสลามด้วยหรือเปล่า ครับอันนี้แต่งเป็นแบบฮิญาบมาไงเป็นอิสลามไง
ไม่ค่อยเห็นฮิญาบไม่ค่อยเห็นมุสลิมทางใต้แต่งสีขาวส่วนใหญ่เขาจะแต่งสีดำกัน
ครับ
นะคะแต่งสีเขียวสีดำสีน้ำตาลกันไม่ค่อยได้เห็นสีขาวกันนะคะ
ครับ แต่ก็สวยนะนี่ก็มารับขวัญหลานเลยจากป้ายานะครับนี่จากป้ายารถ
อ๋อ ป้ายา
รับขวัญ ครับ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวดูสิ
ดูอะไร
ค่ายเขาไงเนี่ยเขาค่ายเขา
ก็ดูสิเปิดภาพใหญ่ก็ได้
ข้าวค่ายได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหม
นี่ไงบ้านเขาเนี่ย
อ๋ออีกคนมีหนวดใส่ชุดสีแดงน่ากินนะนั่นน่ะริมสุดอ่ะ
เขาให้มองรถ
มึงจะมองทำหาไม่ใช่รถกู
เอ้า
มองเสื้อแดง
เสื้อแดงคือใครลูกหลานป้ายาหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเสื้อแดง
ไม่เกี่ยวเลยอาจจะเป็นลูกหลานก็ได้
เสื้อแดงกับพ่อยูจินน่ะน่ากินสุด <laughs> เออนะ
น่ารักน่าชังเชียน้อง่ยูจินนะครับ
น่าชาง ยูจินนะคะถ้าโอมีผัวแล้วมีลูกเนี่ยโอให้ลูกต้องชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอาแกหาเรื่องแก ไม่มีชื่อหรอกไม่มีใครทั้งนั้นเราจะโสดตลอดชีวิต
อ่ะอีโอสมมุติไว้ก่อน
พรหมจรรย์ไม่เอา
อะไรนะจันอะไรนะ
พรหมจรรย์
ได้ยินเป็นจันไร
พรหมจรรย์เราจะต้องไม่มีใครเรา
เออ ไม่มีใครหรอก
เป็นโสดดีกว่า
พื้นที่
เดินตามรอยแม่เต๋าทีวีพู
พื้น ไม่ต้องมากูโออีโอถ้าเกิดมึงเดินตามรอยกูมึงต้องประมาณร้อยกว่าคนน่ะ ถ้ามึงเดินตามรอยกูอ่ะ
องค์ท่องแต่พุทโธพุทโธ
โอ้ยต้องถ้าเกิดมึงเดินตามรอยกูเนี่ยมึงต้องทำให้เหมือนกู
ทำอะไร
ซื้อเด็กขาย
ไม่เอาหรอก
นั่นก็ไม่อยากเดินตามรอยกูไง
ทำไม่ได้ไง
ยงยกตอเหล
ผมทำแบบนั้นได้
วันนั้นก็มีคนกินกันบอกแม่ค่ะหลังพาโอมไปด้วยนะโอมอยากเห็นว่าเอ้ย
อยากเห็นไม่ได้แปลว่าอยากไปทำ
อีโอมคนอย่างมึงกันเหรอ
ทำไม
อยู่ตรงหน้าแล้วมึงจะไม่
ตอนแม่เห็นเขาทำแม่ทำไหม
ไม่ได้ทำ
โอมก็ตามแม่
เพราะว่าที่กูไม่ได้ทำเพราะนั่งกันหลายคน
ก็โอมก็ถ้า
แต่กูจะถีบมึงก็ไปทำให้มัน
เห็นไหมเนี่ยคนเราเนี่ยนะฮะอ้าวหมดเวลาลงแล้ว
อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะ G Herb คุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
ครับ จัดไปเลยนะครับ1หลอด230 บาทคุณผู้ชมใช้ได้คุ้ม 2-3 เดือนใช้ไปเลยถ้ามันไม่ได้ถั่วเขียวเท่านั้นนะฮะ
ตัวดำได้ไหม
ได้สิแต่มันก็จะถั่วดำก็จะใหญ่กับถั่วเขียวหน่อยนะฮะ
ค่ะ นิดนึง
แต่ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นเป็นเซ็ตสุดพิเศษเลยครับซื้อ5หลอดวันนี้ราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับโทรเลยวันนี้ครับ 0957184624 หรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับอย่าลืมแล้วกันถ้าใครสนใจอยากลงโฆษณามาวางด้านหน้าเหมือนยาสีฟัน G Herb ครับรีบโทรเลยครับ 0900899995 ติดต่อโฆษณาเม้ามันส์คันปากครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
สวัสดีครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ